โอเคครับ สวัสดีครับสำหรับการเรียนการสอน สุขศึกษาและพละศึกษาครับของป .4 นะครับ ในวันนี้ครับก็จะเป็นเรื่องของการจัดสิ่งแวดล้อมครับให้ถูกต้องนะครับ ให้ตามสุขลักษณะนะครับ ก็คือ ชั้นป .4 นะครับ หลังจากปีใหม่ก็เป็นคาบแรกเนาะก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ มาเริ่มเรียนกันนะครับ <coughs> หนึ่งครับจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะครับหนึ่งครับบอกการจัด สิ่งแวดล้อมให้ถูกสุขลักษณะนะครับสองนะครับจัดสิ่งแวดล้อมให้ถูกสุขลักษณะ3นะครับเห็นความสำคัญของการจัดสิ่งแวดล้อมให้ถูกสุขลักษณะนะครับ มีภาพ A และ B นะครับก็คือภาพ2ภาพนี้มันมีความแตกต่างกันนะครับ ให้นักเรียนคิดว่าดูภาพ A นะครับมีลักษณะของเครื่องใช้นะครับกระจัดกระจายออกนะครับ ก็เป็นการจัดระเบียบเรียบร้อยไหมนักเรียนลองวิเคราะห์ดูนะครับ กับภาพ B นะครับก็สิ่งของนะครับมีการเก็บให้เรียบร้อยครับวางเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ภาพ A และภาพ B นะครับ มาดูนะครับ การจัดสิ่งแวดล้อมนะครับ ให้ถูกสุขลักษณะนะครับ ก็คือจะแบ่งออกเป็น2แบบ2อย่างนะครับ คือจัดสิ่งแวดล้อมนะภายในบ้าน2นะครับ การจัดสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนนะครับ คำถามนะครับ นักเรียนมีวิธีการจัดสิ่งแวดล้อมภายในบ้านให้ถูก สุขลักษณะอย่างไรครับ ลองใส่ใต้คอมเมนต์คลิปมาก็ได้นะครับ นักเรียนลองตอบมานะครับ การจัดสิ่งแวดล้อมภายในบ้านนะครับ มาดูกันนะ มันทำความสะอาดบ้านนะครับ โดยการปัดกวาดเช็ดถูครับอยู่เสมอนักเรียนทำไหมนะครับ ในข้อนี้เชื่อว่านักเรียนหลายคนนะครับทำนะครับ แล้วก็หลายคนบางคนก็ ไม่ค่อยได้ทำอันนี้เน้นย้ำนะครับว่าควรทำนะครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละ3 ครั้งก็ยังดีนะครับ หรือว่าทุกวันก็ยังดี เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นสถานการณ์ของโควิดนะครับ เราก็ควรจะเน้นของความสะอาดนิดนึงครับ ไม่ว่าจะไม่มีโควิด หรือไม่มีโควิดยังไงนักเรียนก็ต้องหมั่นเช็ดกวาดบ้านอยู่เสมอนะครับ ต่อไปนะครับ การจัดเรียงอุปกรณ์ของเครื่องใช้นะครับ ให้เรียบร้อยอย่างเช่นในรูปก็เป็นเสื้อผ้านะครับ จัดแขวนให้เรียบร้อยบางคนนะครับ ใช้เสื้อผ้าเลยกระจัดกระจายวางยัดเข้าไปในตู้อย่างเงี้ยก็มีอันนี้คือเหตุการณ์ที่ครูก็เคยทำนะครับ แต่ตอนนี้ก็จัดให้เป็นเรียบร้อยแล้วนะฮะ3นะครับ อุปกรณ์อันตรายนะควรให้พ้นมือเด็กก็คืออย่างเช่นปลั๊กไฟนี่ก็ไม่ควร ก็ควรวางให้พ้นจากน้องหรือ เด็กทารกอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไปเครื่องนอนหมอนนะครับผ้าห่มควรซักทำความสะอาดนะครับนำไปตากแดดอยู่เสมอ ตากแดดก็เป็นการฆ่าเชื้อที่ดีนั่นเองนะครับ ต่อไปครับดูแลรักษารอบๆบ้านด้วยในบ้านก็1ส่วนครับนอกรอบบ้านก็1ส่วนนะครับดูในรูปนะครับก็มีการจัด ต้นไม้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับก็มีการ เก็บขยะนะครับจัดสวนนะครับ คัดแยกขยะก่อนนำไปทิ้ง มีการแยกขยะถังสีขยะอันตรายขยะแห้งขยะเปียกนะครับขยะรีไซเคิลได้แยกครับก่อนไปทิ้งนะฮะ ต่อมาคือการจัดสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนมาดูกันนะครับ จัดเวรทำความสะอาดห้องเรียนนักเรียนเคยมาโรงเรียนแล้วก็โดนจัดเวรนะฮะใช่ไหมจะมีเวรวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์จะมีเวรประจำวันรับผิดชอบเชื่อว่านักเรียนหลายคนเคยทำเวรแน่นอน ช่วยกันรักษาความสะอาดบริเวณโรงเรียนใช่ครับ ไม่ทิ้งขยะส่งหรือว่าเราไปนั่งกินอาหารในบริเวณโต๊ะต่างๆนะครับเราอาจจะเก็บผ้าเช็ดถูให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นำขยะไปทิ้งให้เป็นที่เป็นทางนะครับที่จัดไว้ให้ เก็บขยะนะครับหรือทิ้งขยะให้ลงถังนะครับอย่างเช่นถ้าขยะถังขยะมันล้นอยู่แล้วครับเปลี่ยนถังขยะที่ทิ้งนะครับไม่ใช่ว่าขยะก็ยัดยัดยัดไปจนล้นนะครับ ถังขยะบริเวณรอบขยะมันก็จะมีขยะที่มันหกออกมานะครับมัน ทำให้สกปรกนะครับต่อไปนะครับช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะครับในห้องน้ำห้องส้วมนะครับในห้องเรียนในโรงเรียนเนี่ยก็คือเรามีคนหมู่มากนะครับเราก็ควรรักษาความสะอาดด้วยช่วยกันรักษาความสะอาดบอกรุ่นน้องบอกรุ่นพี่นะครับหรือว่ารวมถึงตัวเราเองด้วยนะครับ รักษาความสะอาดนิดนึงนะ ในโรงเรียนเนี่ยสำคัญเลยนะครับ ต่อไป วิธีใช้ห้องน้ำที่ถูกต้องนะครับนั่งบนโถส้วมเท่านั้นนะนั่งบนโถส้วมเท่านั้นไม่ทิ้งผ้าอนามัยหรือ สิ่งของที่ใช้แล้วลงในชักโครกเด็ดขาดเพราะว่ามันจะทำให้น้ำมันอุดตันนะครับมันพออุจจาระตันหรือว่าพอท่อมันตันเนี่ยมันจะเกิดการเอ่อล้นนะครับ ทำให้ไม่สะอาดได้ราดน้ำหรือกดชักโครกทุกครั้งนะครับหลังใช้ครับ ควรทำภารกิจเสร็จแล้วควรราดน้ำทุกครั้งนะครับล้างมือให้สะอาดหลังใช้นะครับ นี่เน้นย้ำนะครับข้อนี้ นี่คือการคัดแยกขยะแต่ละสีนะครับ ขยะที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะมีขยะอันตรายขยะเคมีขยะเปียกขยะเป็นกระดาษขยะขวดพลาสติกก็แล้วแต่ครับ ประเภทถังขยะแต่ละสีนะครับมีถังขยะรีไซเคิลถังขยะ ทั่วไปถังขยะอันตรายถังขยะเปียกครับ ถังขยะสีเขียวนะครับเป็นถังขยะอินทรีย์นะครับที่ย่อยสลายได้นะครับเช่นเศษผักเศษผลไม้ เศษอาหารต่อไปนะครับถังขยะสีฟ้าเป็นถังขยะทั่วไปนะครับไม่สามารถนำมาใช้ได้ใหม่ได้ก็คือกระดาษชำรุดนะครับ แล้วก็ถุงขนม จานกระดาษที่ใช้แล้วครับ ต่อไปถังขยะสี เหลืองหรือ มีตราสัญลักษณ์นะครับเป็นถังขยะรีไซเคิลนะครับซึ่งขยะที่สามารถนำกลับไปใช้ใหม่ได้กระดาษขวดพลาสติกอะไรต่างๆนะครับให้นักเรียนอย่ายึดตามสีก็ได้ให้ยึดตามสัญลักษณ์ก็ได้นะครับให้นักเรียน ดูสัญลักษณ์เอานะครับ แล้วต่อไปเป็นถังขยะสีแดงนะครับ มีตราสัญลักษณ์แบบเป็นถังขยะอันตรายนะครับ มีถ่านไฟฉาย หลอดไฟ สเปรย์แบตเตอรี่ ขวดยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ยฮะ <coughs> มาดู กิจกรรมนะครับ มาทิ้งขยะทิ้งหนูให้ถูกต้องนะครับ ชี้แจงให้เรียนดูภาพแล้วครับ แยกประเภทของขยะให้ถูกต้องนะครับถังขยะอะไรเอ่ยนะครับ สีอะไรนะครับ ถังขยะผลไม้ผลไม้เศษผักสีอะไรสีเขียวนะครับ ต่อไป ขยะอะไรเอ่ยกระดาษทิชชู่กระดาษชำระสีอะไร สีอะไรครับสีอะไร กระดาษทิชชู่กระดาษชำระเห็นไหมสีอะไร สีฟ้านั่นเองนะครับ ต่อไป <coughs> ถังขยะอะไรเอ่ยนะครับ มีแบบนี้ ขวดน้ำพลาสติกขยะรีไซเคิลนั่นเองครับ อะไรครับขยะอะไรเอ่ยนะครับ มีพวกกระโหลกไขว้นะครับ เป็นถังขยะ ถ่านแบตเตอรี่เป็นถังขยะอะไร ถังขยะเคมีนั่นเองนะครับ มาในส่วนสุดท้ายนะครับในของการสรุปนะครับสิ่งแวดล้อม การจัดสิ่งแวดล้อมที่ถูกสุขลักษณะก็คือ การจัดสิ่งแวดล้อมที่ถูกสุขลักษณะเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำ ทั้งที่บ้านนะครับที่โรงเรียนนะครับถึงสังคมหรือชุมชนด้วยนะครับ เพราะสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตและสุขภาพ ดังนั้นจึงควรดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้ดีนะครับ เพื่อที่จะมีสุขภาพที่ดีนะครับ มีความสุข อยู่เสมอนะครับ ต่อไป <coughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ใครมีอะไรซักถามก็ซักถามมาในเว็บไซต์ได้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็เพียงจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ